สำนักศิลปะและวัฒนธรรม และกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้ร่วมกันจัดโครงการอบรมส่งเสริมจริยธรรมให้กับนักศึกษา สอนมารยาทในการเข้าสังคมแบบไทยค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรทิน นาราภิรมย์ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา กล่าวว่าทางสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้ร่วมกับทางกองพัฒนานักศึกษา จัดโครงการส่งเสริมจริยธรรมให้แก่นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยความอนุเคราะห์สถานที่อบรมเข้าวัดศรีสวัสดิ์ ชุมชนศรีสวัสดิ์ ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามสำหรับการจัดอบรมส่งเสริมจริยธรรมของนักศึกษานั้น เป็นการดำเนินการเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษา เป็นผู้ที่มีมารยาทที่ในสังคมไทยรู้จักกาลเทศะ นอบน้อมและครองตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม เป็นการปลูกฝังค่านิยมที่ดีของไทย สำหรับการจัดอบรมในวันนี้ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ว่าที่พันตรีดร.กิติกร บำรุงบุญ ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา เป็นวิทยากรให้ความรู้ และมีนักศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เข้าร่วมการอบรมกว่า 100 คน สำหรับการจัดโครงการส่งเสริมจริยธรรมนักศึกษากำหนดจัดขึ้นทุกวันเสาร์อาทิตย์ ช่วงระหว่างเข้าพรรษา โดยให้นักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ชั้นปีที่ 1 ได้เข้าอบรมหมุนเวียนเป็นคณะ มุ่งหวังให้นักศึกษาทุกคนได้รับความรู้และได้ปฏิบัติตนในการเข้าสังคมไทยได้อย่างถูกต้องค่ะ